นางรำ กำลังสิ ขยับขยาย ขยับขยายไปตีนภูสิงห์มาบัดนี้ อันนี้ก็นางรำสหัสขันธ์ตำบลสหัสขันธ์ โอ้หลาย <laughs> กำลังขยับขยายไป ออกจากสนามกลางครับ ตามถนนครับ โอ้ ครับ บริการน้ำดื่ม
ต้องดึงภาพสองเลย หิวแบบนี้
หิว ครับ ท่านเจ้าเมืองหิวน้ำครับ <laughs> โอ้ มีรถ อี เอ็ม เอส นำหน้านะครับ <laughs> มีรถ อี เอ็ม เอส นำหน้าครับ ยิ้มยิ้มยิ้ม ไส้ออกตอง ขบวนเขาเจ้าคือได้ฟ้อน ขบวนของ โอ้นางรำเขาเจ้าคือผมงามครับ เออ ตำบลโนนน้ำเกลี้ยง
และพี่น้องชาวตำบลโนนน้ำเกลี้ยงค่ะมากกว่าหนึ่งร้อยชีวิตนะคะ สำหรับผู้ถือเครื่องสักการะนะคะก็ประกอบด้วยนะคะคุณกองแพงนาสุบินค่ะคุณปิยวัฒน์ จันทมุตค่ะคุณจันทิราภูแดนไกลค่ะคุณขันติวานนท์คุณสดใสอัมพวาคุณมาลัยพรภูแดนไกล คุณนพชัยพันธ์สุวรรณค่ะคุณสมศักดิ์ศักดิ์วงศ์ค่ะคุณระเบียบสินพรคุณสมบัติภูแดนไกลคุณทัศนีนามพรมคุณวาสนาวั พิเศษคุณสมเด็จคำแสน
โนนน้ำเกลี้ยงโนนน้ำเกลี้ยง
คุณสัมพันธ์สภาคุณทิพย์วิมลหอมสมบัติ คุณสัญญาพงพาทีคุณสันติชาติปิ่นประสงค์คุณนิลารัตน์สีทองคุณทองสุขชัยวุฒิคุณชมเชยอัมพวาค่ะและคุณสุมาศนาเมืองรักค่ะมีขบวนของเทศบาลตำบลโนนน้ำเกลี้ยงค่ะ
เรียกรางวัล
ต่อมาก็จะเป็น
ยิ้มนะคะยิ้มทุกคนมาด้วยรอยยิ้มจริงๆนะรำสวยงามมาก
เทศบาล ตำบล
และก็รำมาจาก inner ในตัวเลยนะคะจะดนตรีจะดังจะเบานะคะทุกคนยังรำได้ยิ้มได้นะอันนี้ต้องยอมรับและชื่นชมมากนะยิ้มได้ค่ะเพราะเรามาด้วยเสียงดนตรีในหัวใจจริงๆนะ
สหัสขันธ์ครับ อบตสหัสขันธ์ครับผม
ขบวนต่อไปนะคะอลังมากเลยนะอลังมากนะคะ
เน้นความละเอียด
ตกแต่งด้วยอะไรเอ่ย
ตกแต่งด้วยผ้าประดับค่ะเป็นผ้าขาวม้านะคะ สำหรับขบวนที่กำลังเคลื่อนเข้ามาเป็นขบวนที่สี่ในวันนี้นะคะเป็นขบวนขององค์การบริหารส่วน่ตำบลสหัสขันธ์ค่ะ
อีผาเฮานี่งามคักครับ ผารถ รถแห ของดีสหัสขันธ์นี่
นำโดยท่าน
อันนี้คือเจดีย์ครับพระนอน
นะคะท่านนัท
พระนอนวัดภูขาว
ชัยบุญธนันท์ค่ะพร้อมด้วยท่านกำนันประยงคำพาค่ะ
จำลองเจดีย์จำลอง
คำพานะคะของ องค์การบริหารส่วนตำบลสหัสขันธ์ค่ะ
ต่อไปจะเป็นขบวนเจ้าเมืองเนี่ย
อบตสหัสขันธ์ก็เป็นที่ทราบดีนะคะว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหลายอย่างนะคะแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญอยู่ที่สถานที่วัดบุพนิมิตภูข้าวนะคะแต่วันนี้นะคะท่านพระสถานนำพระบรมธาตุเจดีย์มาแสดงออกสู่
เจ้าเมือง
คือๆนะครับ
สายตา สำหรับผู้ชมป้ายขบวนนะคะประกอบด้วยคุณกมลชนกอุทัยชีพค่ะคุณบริมาศบุญบุตรนะคะ
บันทึกไว้บันทึกไว้
และผู้รับบทเป็นเจ้าเมืองในวันนี้นะคะ ท่านประยงคำตาค่ะกำนันตำบล
ครับ
สหัสขันธ์นะคะพร้อมด้วยท่าน
ท่าน นายก
นายกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสหัสขันธ์ค่ะท่านธวัชชัย
ธวัชชัยบุญธนันท์
บุญธนันท์ค่ะ วันนี้ขบวนของท่านมาในรูปแบบเรียบง่ายนะคะแต่เน้นความเป็นเอกลักษณ์ขององค์การบริหารส่วนตำบลสหัสขันธ์ค่ะ
ขบวน ท่านเก้าสั้นครับ เออท่านเก้าสั้นครับ
ที่สำคัญลงด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
นี่ท่าน
นอกจากพระบรมธาตุเจดีย์ธาตุนอนธุรกิจน่าจะเป็นพระนอนพระสยาสคือผ้าที่อยู่บนพระ
ผู้นำชุมชน ครับ เจ้าหน้าที่ใน
ค่ะ
อบตเนี่ยเอ้า เฮาฟ้อนใส่หยังนี่คือยังบ่มีเสียงดนตรี ฮะบ่มีดนตรีเฮาฟ้อนใส่หยังฟ้อนไปเลยฟ้อนในดอกบ่ ฟ้อนในดอกไปก่อน
แล้วก็
เฮาไปฟ้อนในดอกไปก่อน
นะคะ
เออไปฮอดพุ่นจังฟ้อนอีหลี
ร่มเย็นด้วยบารมีนะคะ
<laughs> ฟ้อนในดอก
ผู้ชม
เอ้ยมันก็บ่แซ่บคือกิน คนบ่มีผักกันแล้วเนาะฟ้อนในดอกแล้วว่าซั่น
คณะองค์
ย่างไปซะก่อนก็ได้นะครับ
ด้วยท่าน
เฮ็ดจังได๋บ่มีดนเสียงดนตรีเนาะ
นนท์ค่ะ
โอ้หลายเด้ครับเนี่ยครับ
นายกอบตสหัสขันธ์ค่ะท่านถาวร
อบตสหัสขันธ์นี่หลาย
สามารถคุณค่ะรองนายกอบตสหัสขันธ์ค่ะท่านสินทาวงจำปาค่ะเลขานายกองค์การบริหารส่วน
นางรำหลายอีก โพดแล้วโพดแล้ว ฟ้อนในดอกเลยว่าซั่น
และท่านสุพัฒน์พันศรีค่ะรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสหัสขันธ์ค่ะ
จักหน่อยก็ฮอด เรื่องได้เปิดดนตรี
ผู้
โอ้ครับสิบสามหมู่บ้านเนาะมันก็หลาย
อารมณ์หน้าบนราค่ะคุณ
บวนยาว
คำชนกอันนาค่ะคุณพิสมัยบุญจรันและคุณอิสราอาสาพัฒน์ค่ะ สำหรับเจ้าเมืองสหัสขันธ์ในวันนี้นะคะเป็นผ้าไทยนะคะแต่งชุดไทยแต่ว่าสวมใส่แว่นดำกันแดดนะคะท่านย้อนยุคมันจะเป็นยุคปัจจุบันไม่ใช่จะอยู่ ให้เยอะเลยนะ
ไปย่างไปสักก้อนก็ได้ดอกแกงฟ้อน
ใช่
ผมมีดนตรียังฟ้อนใส่หยังเนาะ ย่างไป เออย่างไปสักก้อนย่างไปสักก้อนฮอดพุ่นจังฟ้อนก็ได้ดอก
ได้ลายที่สวยงาม
โอ้สาวหน่อยครับ
หนึ่งครั้งนั้นสิ่งที่เหลือ
สวยงามอ่าจ้ะ
จะจากในขบวน
โอ้หลายอีครับ
อันนี้นางรำนะคะ
นางล่ำ สาสขัน
นางรำนางรำ
สิบสามหมู่บ้านต่อไปสิเป็นเทศบาลนาบะเขือ
ส่วนที่สำคัญนะ
ครับต่อต่อจาก
อบต
สาสขันเนาะ
เราจะได้มีการบายสีสู่ขวัญ
ฟ้อนในดอก
ต้อนรับและความ
ใส่เพลงให้
เป็นการบายสีเก้าชั้นนะคะ
อืมสูงสูง
วันนี้สวยงามมากนะคะ นอกจาก
<laughs> ยินเสียงทางหลังว่าซั่น
การบายสีแล้วนะคะ
เอายินจะได้ก็ฟ้อนได้
เครื่องสักการะนะคะก็จะมี ถาดเงินถาดทองนะคะ ชื่อที่ถือว่าเป็นชื่อมงคลจริงๆนะคะในขบวนนี้นะคะล้วนแล้วแต่เป็น สิ่งมงคลนะคะที่จะนำมาเป็นเครื่องสักการะในวันนี้ค่ะ สำหรับขบวนนางรำนะคะ
แถวแถวเนาะ
ถึงแม้ว่าเครื่องเสียงดังไม่ถึงนะคะไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะของการฉลองในวันนี้นะคะนางรำเรานะคะมาด้วยใจค่ะปีนี้ ทุกคนมีดนตรีในหัวใจนะคะ เราเป็นหนึ่งเดียวนะคะร้องเพลงกันได้นะคะ แต่ว่าขนาดฟ้อนในขบวนยังสวยขนาดนี้นะคะ ถ้าเรานำนางรำทั้ง แปดขบวนไปรวมตัวกันและรำสักการะเป็นลาน